ท่านผู้ฟังครับมาพบกับกระผมในช่วงที่สองนะครับนายแพทย์สันติปลอดทอง แพทย์ประจำครอบครัวของท่าน ในช่วงที่สองนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง แสงสี มีผลกระทบต่ออารมณ์และอวัยวะภายใน ตามศาสตร์แพทย์แผนจีนนะครับ ตามทฤษฎีปัญจธาตุ ขอ เกริ่นเรื่องทฤษฎีปัญจธาตุ ของแพทย์แผนจีนสักหน่อยนะครับ แพทย์แผนจีนเนี่ยเขามีทฤษฎีปัญจธาตุ คือหมายความว่า เขาเอา ไม้ไม้เนี่ยหมายถึงตับแล้วก็สีเขียวเนี่ย มาเป็นตัวหนึ่งอวัยวะตับ ก็เป็นธาตุไม้ แล้วก็มีสีเขียว นะครับเห็นไหมครับคนที่ เป็นโรค ดีซ่านหน้าตาจะเหลืองอมเขียวทีเดียว อันนี้ น้ำดีเขียวเลยนะครับท่านผู้ฟัง ก็เป็น สีของตับสีเขียวเป็นสีของตับ ธาตุไม้เป็นธาตุของตับ ต่อมาก็ ตับนี่นะครับธาตุไม้เนี่ยมันเป็นแม่ของหัวใจ ของหัวใจสีของหัวใจคือสีแดงคือสีเลือดนั่นเอง นะครับสีเลือดหัวแดงคืออ่าขอโทษ <laughs> หัวใจสีแดง คือธาตุไฟ ธาตุไฟตับนี่เป็นแม่ ของหัวใจ เออมันเป็นอย่างนี้มันเรียงกันอย่างนี้ เสร็จแล้วไอ้หัวใจเนี่ยมันก็เป็นแม่ของดิน ดินคือม้าม ม้ามนี่มีสีเหลือง นะครับอ่ามีสีเหลือง อ่าน้ำน้ำย่อยที่เรา อ่า น้ำย่อยที่เราอาเจียนออกมาจะเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับท่านผู้ฟังหรือไม่ก็อุจจาระจะเป็นสีเหลืองส่วนใหญ่ น้ำย่อยสีเหลืองเมื่อมาจากม้ามม้ามนี่ มีสีเหลืองหมายถึงธาตุดิน ธาตุดิน อ่า ไม่เหมือนของของไทยแพทย์แผนไทยก็ ดินน้ำลมไฟแต่ของปัญจธาตุนี่คือมี ไม้ ธาตุไม้คือตับสีเขียว ธาตุไม้เป็นแม่ของ ไฟ คือหัวใจสีแล้วก็มีสีแดง ไอ้สีแดงหรือหัวใจนี่เมื่อ อยู่ใต้แม่ก็เป็นลูกสิครับแต่ว่านี่แล้วกลับมาเป็นแม่ของม้ามอีกทีม้ามนี่หมายความว่า มันเป็นธาตุดินมีสีเหลือง ทีนี้ ไอ้สีเหลืองเนี่ย มันเป็นลูกของหัวใจแต่มันเป็นแม่ของปอดซึ่งมีสีขาว ปอดเนี่ยหมายถึงโลหะ โลหะ นะครับเป็นธาตุแข็งโลหะ สีขาว สีประจำธาตุนี้นะครับ ไอ้ปอดนี่นะครับท่านผู้ฟัง มันเป็นแม่ของน้ำคือไตสีดำไตนี่คือสีดำนะครับมีสีดำประจำไต แล้วก็เวียนไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไตก็เป็นแม่ของตับอีกทีหนึ่ง ตับ เป็นแม่ของ หัวใจสี สีสีแดงตับสีเขียวเป็นแม่ของหัวใจสีแดงหัวใจสีแดงเป็นแม่ของม้ามม้ามนี่ก็เป็นแม่ของปอดปอดเป็นแม่ของไตไตเป็นแม่ของตับ เวียนกันอย่างเงี้ย ไอ้นี่หมายความว่าถ้าเรา อ่า ถ้าเราบำรุงไตตับให้ดีหัวใจก็จะดีด้วยเพราะว่าตับนี่คือเป็นที่เก็บเลือด นะครับหัวใจเป็นแหล่งปั๊มเลือด ถ้าตับดีเลือดก็จะดีนะครับก็ส่งให้หัวใจไปปั๊มไปได้ เป็นกันอย่างนี้ ทีนี้นอกจากนั้นนะครับท่านผู้ฟัง เมื่อมันบำรุงแบบนี้กันบำรุงแม่ถึงลูก บำรุงแม่ถึงลูกบำรุงแม่ถึงลูกนะครับ ถ้าเราใจดีหัวใจดี ม้ามเมิมกับทางเดินอาหารก็จะดี นะครับทางเดินอาหารก็จะดี ทีนี้มันจะมีการยับยั้งด้วย มีการยับยั้งเช่นว่ามันจะเป็นลักษณะ บำรุง ส่งเสริมแล้วก็ยับยั้งด้วยกันถ้ามันทำงานมากเกินไปมันก็ยับยั้งเช่นว่าตับเนี่ยมันก็ยับยั้งม้าม ม้ามก็ยับยั้งไต ถ้าคนไต คนเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องไตก็ไป ยับยั้งที่ม้าม ม้ามหมายความว่าม้ามกระเพาะอย่าไปกินอาหารเยอะ อ่ากินอาหารเยอะไตก็พัง เป็นเบาหวานไงเห็นไหมครับท่านผู้ฟังมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือคร่าวๆบางคนยังไม่เข้าใจก็ไม่ว่ากันเอากันอย่างนี้ที่นี่ผมจะพูดเฉพาะเรื่องของอารมณ์ เรื่องของอารมณ์นะครับ พอจะเข้าใจได้นะครับท่านผู้ฟัง เอามาสรุปอีกทีนะครับท่านผู้ฟัง ไม้ นี่นะครับมัน ทำให้เกิดไฟขึ้นมา อ่าถ้าไม่มีไม้ฟืนมันจะเกิดไฟแล้ว ไฟทำให้เกิดดิน เห็นไหมไฟเผาป่าเนี่ยนะครับ <laughs> มันทำให้ก็เกิดดินแหละ ดินทำให้เกิดทอง เมื่อขุดลงไปในดินก็อาจจะเจอทองได้ ขุดไปมากๆก็เจอน้ำ น้ำคือไตเป็นแค่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นที่มาของทฤษฎีปัญจธาตุ ซึ่งเป็นความคิดเป็นปรัชญาของ แพทย์แผนจีนโบราณซึ่งเขาเอา มาใช้ในการ อธิบายโรคภัยไข้เจ็บของ ทางแพทย์แผนจีนทีนี้สีขาวนี่หมายถึง หมายถึงคนที่หมายถึงปอดนะครับสีขาวหมายถึงปอด หมายความว่าปอดเนี่ย ถ้าคนที่อารมณ์เศร้ามากๆเซ็งมากๆเศร้าเบื่อ มัน ก็ทำให้ปอดเจ๊งพังได้นะครับพังได้ อารมณ์เศร้า ทำให้ปอดมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นคน ต้องพยายามอย่าโศกเศร้า นะครับอย่าโศกเศร้า โดยการกินอาหารที่มีประโยชน์ อย่าไปกินอาหารมากเกินไปอย่าไปกินอาหารขยะ สีเหลืองอะม้าม ทีนี้ เรารักษาโรคซึมเศร้าโดยการหัวเราะ เอาหัวใจมาข่ม คือหัวเราะให้ใจมันสดใส โดยการออกกำลังกายมีความสุขว่ายน้ำและดูหนังดูละครหรือว่าท่องเที่ยวเบี่ยงเบนความสนใจไปอาการโศกเศร้าก็จะคลี่คลาย ทีนี้ไอ้เจ้าสีเขียวเนี่ย มันเป็นสีของอารมณ์ โกรธนะ คนที่โกรธมากๆทำให้ตับร้อนอ่าไปอย่างนี้ก็บอกว่าคนที่หน้าแดงๆนะครับเพราะตับนี่คือเลือด คือแหล่งเก็บเลือด ถ้าสมมุติว่าคนไหนโกรธหน้าจะแดง พอหน้าจะแดงเนี่ยนะครับธาตุไม้นี่หมายถึงธาตุลมนั่นแหละ หมายความว่าไม้นี่มันจะเบี่ยงไปหาแสงแดดเรื่อย อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนที่มี อารมณ์โกรธตับก็จะพัง ตับก็จะพังนะครับจะพัง ตับก็จะพัง คนที่โกรธง่ายๆตับก็จะพังง่ายคนไหนหน้าแดงไม่ใช่เลือดลมดีนะครับบางคนโกรธแล้วหน้าแดงใช่ไหมครับโกรธแล้วหน้าแดง เพราะฉะนั้นใครที่ ไม่กินผักสีเขียว ไม่กินผักสีเขียวเด็กไม่กินผักเนี่ยมันขี้โกรธจะตาย กินแต่อาหารพวกเนื้อสัตว์เดี๋ยวผักไม่กินเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กไม่กินผักอารมณ์ฉุนเฉียวดูปกครองยาก เพราะอะไรเพราะสีเขียวคือสีของตับ สีเขียวสีของตับ ถ้าไม่กินสีเขียวตับมันก็ย่ำแย่นะครับท่านผู้ฟัง แล้วก็พยายาม ดื่มน้ำให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อบำรุงตับ บำรุงไตด้วยเพราะไตเป็นแม่ของตับ พยายามกินผักผลไม้ จะได้ผ่อนคลาย จิตสงบ การผ่อนคลาย หรือลดความเครียด ส่งเสริมตับให้แข็งแรงนะครับทำให้ใจสงบ สีเขียวทำให้ใจสงบได้ ผ่อนคลายลดความเครียดความโกรธจึงทำให้ตับเจ๊งได้ นะครับสีดำบำรุงไตซึ่งเป็นแม่ของตับเพราะฉะนั้นใครที่มีตับมีปัญหาให้กินสีเขียว อาหารที่เป็นสีเขียวแล้วก็สีดำ เป็นสีสีเขียวและสีดำแล้วก็สีขาว สีขาว ผักก็เป็นสามสีนี่แหละครับ เพราะฉะนั้น สีขาว เมื่อโกรธเนี่ยพยายาม พยายามอยู่นิ่งๆคนอารมณ์เศร้าไม่อยากจะคบใครมันอยู่นิ่งๆเขาเรียกว่าอารมณ์เศร้าๆดูหนังเศร้าๆความโกรธก็จะหายได้นะครับ ตามแพทย์แผนจีนตับเป็น อวัยวะที่กำกับอารมณ์โกรธถ้าตับอ่อนแอทำให้อารมณ์เสียง่าย ผู้หญิงบางคนนะครับมักโกรธโมโหง่ายในช่วงที่มีประจำเดือนเพราะตับนี่มันเกี่ยวกับเลือดนะครับ คนที่มีประจำเดือนเลือดจะไหลลงล่าง ส่วน ทำให้ลมปราณ หรือพลังชี่ของตับจะลอยขึ้นบน ชี่ตับก็จะกลายเป็นไฟ นะครับทำให้มีแนวโน้มจะหงุดหงิดง่ายเพราะฉะนั้นคนที่ขี้โมโหหน้าแดงก็เรียกไฟตับมันร้อนไฟตับมันขึ้นเบื้องสูงหรือมันร้อน หรือตับร้อนก็ได้คนที่ขี้โกรธก็เรียกตับร้อนไอ้พวกตับร้อนนะนะครับ นอกจากนั้นไอ้พวกสีเหลือง สีเหลืองนี่หมายความว่า มันหมายถึงม้ามนะครับหมายความว่าเป็นสีกำกับธาตุดินคือน้ำกระเพาะทางเดินอาหาร อวัยวะทางเดินอาหารมันกำกับความคิด การวิตกกังวลมากเกินไปจะมันทำลาย ทางเดินอาหารนะคนที่เครียดเนี่ยท้องจะอืด ท้องจะอืดนะครับกินอาหารไม่ได้ อาหารไม่ย่อยเพราะมันไปกระตุ้นประสาทเครียดมากเกิน เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือพยายามกินอาหารมังสวิรัติเข้าไว้คนที่ เครียดเครียดพยายามกินอาหารเบาๆเนื้อสัตว์ต้องลดลดกันบ้างมันย่อยยาก คือกินอะไรที่มีสีเขียวๆนะครับ มันช่วยทำให้ อารมณ์วิตกกังวลผ่อนคลายได้ ส่วนสีแดงนะครับสีแดงนี่หมายถึงอารมณ์ดีใจหมายถึงหัวใจหมายถึง ธาตุไฟนั่นเองนะครับ ไอ้เจ้าสีเขียวนี่เป็นตัวส่งเสริมทำให้จิตใจสงบ เวลาในห้องผ่าตัดนะครับท่านผู้ฟังเวลาผ่าตัดเลือดจะออกนะ เพราะฉะนั้นเขาจึงใช้สีประจำห้องผ่าตัดเนี่ยครับเสื้อผ้าต่างๆของคนไข้เขาใช้สีเขียว <laughs> เขาใช้สีเขียวนะครับ การใช้สีเขียวรองพื้นในการผ่าตัดช่วยทำให้หมอรู้สึกผ่อนคลาย พยาบาลรู้สึกผ่อนคลายนะครับทำให้การตื่นตัวทำงานได้นานไม่อ่อนล้า แล้วก็อารมณ์ดีใจอารมณ์มีความสุขนี่นะครับหัวใจเบิกบานสะพรั่งเนี่ยมันทำให้ อารมณ์เบิกบานสะพรั่งทำให้หัวใจแข็งแรงนะครับ ส่วนอารมณ์ที่มันหงุดหงิดอะไรพวกนี้มันทำให้หัวใจเจ๊ง น้ำมันดับไฟ บำรุงไตเขาไว้ไตนี่เป็นตัวควบคุมหัวใจ คนที่อารมณ์ร้อนหงุดหงิด วิ หงุดหงิด ฉุนเฉียว นะครับ รู้สึกกลัว หรือว่าดีใจจนเกินเหตุฟุ้งซ่าน ก็ใช้น้ำดับไฟเสีย <laughs> กินอาหารสีดำ กินอาหารสีดำทำให้ อารมณ์ดีขึ้นนะครับอารมณ์ดีขึ้นหัวใจก็จะดีขึ้น ส่วนสีดำเป็นสีประจำไตนะครับความกลัวทำให้ไตเจ๊ง เพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดมาความกลัวเป็นเจตสิกตัวเป็นเจตสิกหรืออารมณ์จิตอารมณ์แรก ที่เด็กแสดงออกมา ความกลัวทำให้ไตพัง ความกลัวทำให้ปัสสาวะเยี่ยวปัสสาวะเล็ด <laughs> อันตรายมากนะครับ อันตรายมากเด็กที่เกิดมาร้องไห้จ้าก็เพราะความกลัว กลัวแสงสว่าง อ่าอันนี้ผมเจอมากับตนเองนะครับท่านผู้ฟังว่าเด็กเนี่ยมันกลัวแสง กลัวแสงที่หมอใช้ทำ ใช้ทำอุลตราซาวด์หรือเสียงคลื่นเสียงพวกนี้เด็กจะกลัวมาก สีดำกำกับธาตุน้ำเป็นสีประจำไต นะครับเพราะฉะนั้นคนเป็นโรคไตก็ให้กินอาหารสีดำเข้าไว้ ถั่วดำข้าวเหนียวดำเห็ดหูหนูดำไก่ดำ เขาว่ากันอย่างนั้น อันนี้สำคัญนะครับท่านผู้ฟังไตจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ม้าม ถ้าเราม้ามกระเพาะทางเดินอาหาร ถ้าเรากินอาหารพอสมควรน้อยๆ ทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆก็ไม่ข้น ก็ทำให้ไตทำงานดีขึ้นนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ฟังอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ ผมจะนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังใหม่เป็นภาษาง่ายๆ เรื่องนี้ผมก็เอามาจากหนังสือหมอชาวบ้าน ประจำเดือน นี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ย เป็นข้อเขียนของศาสตราจารย์คลินิกแพทย์จีนนะครับ นายแพทย์ภัสกิจ วัฒนวัฒนาวิบูลย์นี่ผมชอบอ่านหนังสือของท่านนะครับ ท่านเขียนมา วันนี้เวลาหมดหมดเวลาอย่าจนอย่าเจ็บนะครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับ